สวัสดีจ้า วันนี้สยามโมยิ้มนะคะ จะมาทดสอบการพ่นสีสูตรใหม่นะคะ ของสยามโมยิ้ม จะเป็นสีแบบพร้อมใช้แล้วก็สีกึ่งสำเร็จนะคะ พร้อมใช้ก็คือสามารถเทใส่ airbrush แล้วก็พ่นได้เลย กับถ้าจะพ่นไฮไลท์บางๆเป็นเส้น ก็ผสมทินเนอร์นะคะ ทินเนอร์อะไรก็ได้ ทินเนอร์ที่ผสมสีโมเดลอะค่ะนะคะ Mr. Color หรือโมโด หรือจะเป็นทินเนอร์ที่ใช้กับสีอุตสาหกรรมพ่น 2K อะไรเงี้ยค่ะ ก็ได้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาลองพ่นให้ดูว่าต้องใช้แรงลมแค่ไหนนะคะ แล้วก็จะใช้กับ airbrush แต่ละขนาดด้วยกันนะคะ ก็คืออันนี้ 0.5 0.3 แล้วก็ 0.2 เพื่อที่จะ อันนี้จะพ่นไฮไลท์นะคะ แล้วก็จะมาบอกวิธีปรับลมยังไงให้เหมาะสมนะคะ ในการพ่นแต่ละแบบ โอเคมาดูกันเลย แรงลมเบื้องต้นที่ใช้นะคะ จะเป็น 0.1 เมกะปาสคาล หรือเทียบได้กับ 1 บาร์หรือ 1 กิโลกรัมนะคะ แล้วแต่ว่าเกวัตของแต่ละคนน่ะมีหน่วยเป็นอะไร อันนี้จะใช้ประมาณนี้นะคะ เบื้องต้นก่อน ส่วนการปรับลมเดี๋ยวค่อยดูทีนึงว่าถ้าใช้ airbrush 0.5 เนี่ย จะต้องปรับขึ้นหรือปรับลงนะคะ เขย่านิดนึงนะคะ ก่อนใช้งาน แล้วก็ที่สำคัญระวังหก ความเหลวก็จะประมาณนี้ แล้วก็วางขวดไว้ไกลๆนะคะ อันนี้แรงลมที่ปรับอยู่ 0.1 MPa หรือ 1 บาร์ประมาณนี้ มันก็จะไม่ได้แรงมาก แล้วก็ลองดูนะคะ ว่าจะต้องปรับเพิ่มหรือปรับลงยังไง ซึ่ง 0.1 เมกะหรือ 1 บาร์ก็พ่นออกได้ค่อนข้างลื่นเลยนะคะ สำหรับ airbrush 0.5 นี่ แล้วก็การเต็มของสีคือดีมาก เต็มไวแล้วก็เรียบ ในรอบเดียว มันก็จะได้สีขาวในระดับหนึ่ง แต่ว่าต้องรอให้แห้งก่อนนะคะ ถึงจะ มาดูว่าสี เป็นที่พอใจหรือยัง ถ้าไม่ขาวที่เป็นที่พอใจก็พ่นอีกรอบ ทีนี้เรามาปรับขึ้นอีกนิดนึง ประมาณ 0.12 13 ก็ประมาณ 1.3 กิโลหรือ 1.3 บาร์ มันก็จะออกเยอะไวออกลมจะแรงขึ้นแล้วก็สามารถ พ่นได้ เร็วขึ้นนะคะ เต็มเร็วขึ้น แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับชิ้นงานว่าชิ้นงานเราอ่ะ ขนาดเล็กขนาดใหญ่นะคะ ถ้าขนาดประมาณเนี้ยประมาณ 1.2 บาร์เนี่ยกำลังดี แต่ถ้าชิ้นงานเล็กๆ เราสามารถปรับลมให้ลงได้อีก เพื่อเป็นการ ไม่เปลืองสีเปลืองลมนะคะ นี่ยังไม่เล็ก เล็กๆเดี๋ยวนะ ถ้าเป็นงานชิ้นเล็กๆ เดี๋ยวพ่นให้ดู แล้วเราปรับลม 1.2 บาร์ใช่ไหม มันค่อนข้างอาจจะแรงไป อันนี้เราปรับลงให้เหลือ 0.8 MPa ก็ประมาณ 0.8 บาร์ ประมาณนี้นะคะ 0.8 บาร์ค่อนข้าง นี่เลยพอดีค่ะ 0.8 บาร์จะพอดีเลยสำหรับชิ้นงานเล็กๆ อันนี้คือวิธีการปรับลม นะคะ จะไม่ใช้ลมเดียวตลอด อะไรอะการพ่นที่แบบมีงาน ความ ใหญ่ความเล็กของชิ้นงานที่แตกต่างเนี่ยเราสามารถปรับลมให้เข้ากับขนาดชิ้นงาน ด้วยนะคะ นี่คือเทคนิคอีกอย่างหนึ่งในการพ่นสี เพราะไม่งั้นน่ะถ้าใช้ลมเดิมเดิมตลอด แล้วไปพ่นชิ้นงานเล็กๆอ่ะเปลืองสีนะคะ เปลืองสีมาก เปลืองทรัพยากรโดยใช่เหตุ แล้วก็สีก็จะฟุ้งเต็มบูธนะคะ เพราะว่าเราไม่ยอมปรับลมให้ ขนาดพอเหมาะกับชิ้นงาน แต่ถ้าชิ้นงานใหญ่กว่านี้แล้วใช้ 0.5 เราสามารถเพิ่มจาก 1 บาร์เป็น 1.2 1.3 1.5 บาร์ได้เลยนะคะสำหรับ 0.5 เต็มไวมาก แล้วก็สีที่พ่นเนี่ยเรียบเงาไม่เป็นฝุ่นนะคะ อันนี้สี พร้อมใช้ ของสยามโมยิ้ม ตัวนี้ออกมาเพื่อให้น้องๆมือใหม่ หรือมือเก่าที่อยากจะใช้ก็เอาไปใช้ได้ นะคะสำหรับแบบขี้เกียจผสม เราก็จะมีตัว พร้อมใช้จำหน่ายค่อยๆเพิ่มสีนะคะตอนนี้ทดลองที่สีขาวก่อน เราจะค่อยๆเพิ่มเฉดสีในการ วางจำหน่ายอีกทีหนึ่งนะคะทีนี้เราจะมาทดสอบให้ดูเฉยๆว่ามัน work ไหม นี่เลย โอเคนี่สำหรับ airbrush 0.5 นะคะเดี๋ยวมาลอง 0.3 ทีนี้มาดู 0.3 นะคะ airbrush 0.3 แรงลม 1 บาร์ ก็ค่อนข้างออกดี อันนี้ลองกับชิ้นงานเล็กลงกว่าเมื่อกี้นะ ใช้ 0.3 นี่กำลังดีเลยค่ะถ้า 0.5 จะเปลืองสีเกินไป สำหรับชิ้นงานประมาณนี้ใช้ 0.3 โอ้พ่นได้แบบลื่นมาก แล้วแรงลมประมาณนี้ก็กำลังดีเลย ถ้าแรงกว่านี้ 1.5 บาร์นะเดี๋ยวลองดู มันก็พ่นได้เหมือนกันแต่ว่ามันจะเปลืองสีโดยใช่เหตุนะ โอ้แรงเกินไปแล้วก็ ละอองสีเห็นไหมมันจะออกเยอะแล้วมัน ออกไปทางอื่นอ่ะมันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องออกเยอะขนาดนี้ แล้วก็แรงขนาดนี้ จริงๆอ่ะปรับลม ลง 1 บาร์ 0.8 บาร์ก็ยังได้ มันทำให้ สีเนี่ย ลงได้ ลงชิ้นงานได้พอดีนะคะแล้วก็แรงลมไม่มากไม่แรงเกินไปที่ทำให้สีเป็นฝุ่น นะสำหรับ 0.8 บาร์มันจะ สำหรับชิ้นงานขนาดนี้นะ มันจะทำให้พ่นลื่นแล้วก็เต็มไวแล้วก็ไม่เปลืองสีแล้วก็ไม่เป็นฝุ่นด้วย แต่ถ้าน้องๆอ่ะไปใช้แรงลมแรงเกินไปอ่ะ สีออกเยอะแล้วมันก็จะไปกองไปถม เร็วเกินไปอ่ะมันก็จะทำให้เป็นฝุ่นได้เพราะว่าสีอ่ะมันจะแห้ง ก่อนถึงชิ้นงาน แรงเพราะว่าแรงลมมันแรงอ่ะ ไม่รู้จะอธิบายไง <laughs> ก็คือเนี่ยแหละไม่เปลืองสีด้วยเห็นไหมยังเหลือ ใช้ไปนิดเดียวเองมั้งเนี่ย แล้วก็พ่นทับๆไปเรื่อยจนกว่าเราจะพอใจว่าขาว น่าจะสัก 2-3 รอบนะคะ ก็ขาวแบบเต็มแล้วนะ แต่ถ้าดูเผินๆเนี่ย ดูอย่างเงี้ย จริงๆก็รอบเดียว ครั้งเดียวอะ ไม่ใช่รอบเดียว ครั้งเดียวพ่นไปแล้วก็ดู พ่นไปแล้วก็ดู จนขาวเป็นที่น่าพอใจแล้วก็พอ นี่ประมาณนี้ เดี๋ยวให้ดูอีกครั้ง อีกครั้งนะ สำหรับ Airbrush 0.2 แล้วก็แรงลม 0.8 บาร์ ดูดิ เต็มไวมาก รอบที่2 นี่ 2 รอบก็โอเคแล้วป่ะ เห็นไหม แต่ถ้าแห้งอ่ะ มันจะ เรียกอะไร สีจะซีดลงอีกนิดนึง ให้ถ้าพ่นสีขาวนะคะ ให้รอแห้ง แล้วค่อยมาทับอีกครั้งนะคะ มันจะขาวจั๊วะ แต่ตอนนี้ยังไม่แห้ง มันยังไม่ดูไม่รู้ว่าขาวสุดไม่สุด แต่ต้องรอแห้งมันจะ drop ลงอีกนิดนึง แล้วค่อยมาพ่นทับ เนี่ยค่ะ แล้วแบบสีดูมันแบบ มันเรียบมาก ไม่มีฝุ่น พ่นได้พอดีมาก ทีนี้เรามาลองใช้ 0.2 นะคะ เดี๋ยวเทจากอันนี้ก็ได้ 0.2 เพื่อที่จะพ่นไฮไลท์ แต่ความเข้มข้นน่ะ มันอาจจะเข้มเกินไปสำหรับพ่นไฮไลท์ใช่ไหมคะ เราเดี๋ยวลองให้ดูถ้ายังไม่ผสม แรงลมก็ 0.8 เท่าเดิมนะ แล้วพ่นไฮไลท์ มันค่อนข้าง เดี๋ยวนะ แสงมันจ้าไป มันค่อนข้าง สีค่อนข้างหนาเกินไปที่จะพ่นไฮไลท์นะคะ แล้วก็ต้องผสม แล้วก็ปรับลมนะคะ อยากจะให้น้องๆที่เริ่มใช้ Airbrush เนี่ย ลองเล่นเรื่องการผสมสี เรื่องการปรับลมอ่ะ แล้วก็ลองสังเกตชิ้นงานตัวเองนะคะ จะไม่อยากให้แบบมีแบบไหนมาก็พ่นอย่างนั้นนะคะ ลองเล่นดูแล้วจะรู้ว่ามันทำงานง่ายขึ้น ถ้าไม่ยอมปรับไม่ยอมอะไรใช้สีแบบมายังไงก็พ่นอย่างนั้นงานมันจะไม่เรียบร้อยนะคะ แล้วฝีมือเราก็จะไม่พัฒนาด้วย เพราะว่า airbrush เนี่ยมันมีอะไรให้เล่นเยอะ นี่เราผสมทินเนอร์เข้าไปประมาณ เกือบครึ่งหนึ่งเหรอ ไม่ถึงอ่ะ ก็คือประมาณสัก 20% เหรอ นะคะ ผสมไปนิดนึงนะ แล้วก็ลองพ่นดู เนี่ยมันลื่นขึ้นเลย สัมผัสได้จากการกด airbrush แล้วปล่อยมันจะลื่นขึ้นกว่าเมื่อกี้ แล้วก็พ่นไฮไลท์ เห็นไหมอ่ะ เนี่ยละอองสีที่เราพ่นไฮไลท์อะมันจะนวลกว่าเมื่อกี้ เพราะเมื่อกี้สีมันค่อนข้าง เข้มข้นนิดนึง แต่ถ้าจะพ่นไฮไลท์อ่ะต้องผสมทินเนอร์นะคะ ให้มันเนื้อสีมันบางลงนิดนึง แล้วจะพ่นไฮไลท์ได้ง่ายขึ้นอ่ะ นี่ เห็นไหม แล้วก็เข้าไปใกล้ๆ ส่วนลมก็ใช้ 0.8 บาร์ได้เลย เพราะว่า อะไรไม่รู้ อันนี้น่าจะปรับ คือ ถ้า airbrush ของแต่ละคนมันจะไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้มันจะนุ่มเลย แต่ถ้า จะพ่นไฮไลท์อ่ะ แล้วลองไฮไลท์ดูอ่ะ ให้มันเส้นมันเล็กที่สุดอ่ะ ถ้าลมของเรา 0.8 มันยังแรงอยู่ก็สามารถปรับ ลงได้อีกนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเท่าที่บอก 0.8 อะไรเงี้ย มันอยู่ที่ว่าเครื่องมือเรา ที่ใช้อ่ะ แต่ละคนมันไม่เหมือนกัน เราต้องสังเกตสีที่ลงที่ชิ้นงานเองอาจจะรู้ว่า แค่ไหน แบบพ่นแล้วนุ่ม แค่ไหนพ่นแล้วเป็นละอองเม็ดกระเด็น ตรงนั้นน่ะต้องปรับลมช่วยนะคะ แต่อยากจะบอกว่าสีอันเนี้ย พ่นไฮไลท์ได้นวลได้ลื่นมาก มันลื่นจริงๆ แต่ว่าต้องผสมทินเนอร์เพิ่มเข้าไปนิดนึงนะคะ นี่ เห็นไหม ละอองเม็ดละอองไม่หยาบนะคะ ละอองละเอียดด้วย อันนี้ก็น่าจะอยู่ที่ airbrush ด้วยนะคะ แล้วก็การปรับแรงลมนะ โอเค นี่ก็มาทดสอบให้ดูประมาณนี้ ให้พอเข้าใจว่า สีพร้อมใช้เนี่ยมันสามารถ ของเราเนี่ยมันสามารถ ปรับเป็น กึ่งสำเร็จก็คือสามารถใส่ทินเนอร์เพิ่มเพื่อที่จะ พ่นเทคนิคอย่างอื่นได้นอกจากพ่นเต็มนะ ส่วนการพ่นเต็มเนี่ยคือสุดยอดมากแล้ว เต็มเรียบ ทีนี้เรามาลองใช้สีดำเงาพร้อมใช้ดูนะคะ เขย่าก่อน อันนี้จะเป็นแบบฝาจุกเปิดปิดในตัว แล้วก็มาดูว่าขนาด 20 ml เนี่ย มันจะพ่นได้ประมาณจำนวนแค่ไหน นี่จะใช้กับ Airbrush 0.3 ก่อนนะคะ แรงลมก็ประมาณ 0.8 บาร์ ก็เต็มไวเหมือนเดิมนะคะ พ่นรอบสองรอบก็เต็มแล้วดำเงา ก็ทิ้งไว้ให้แห้ง นี่ค่ะ สีพร้อมใช้มันจะเหลวกำลังพอดีที่จะพ่นโดยไม่ต้องผสมทินเนอร์เลยนะคะ ถ้าจะพ่นเต็ม แล้วก็แรงลมแค่นี้ค่ะ 0.8 บาร์ไม่ต้องแรงมาก สีจะออกมาเรียบแล้วก็เงาแบบนี้นะ ทีนี้เดี๋ยวมาลองใช้กับ 0.2 ดู 0.2 จะใช้กับงานที่แบบเล็กๆ แล้วก็มีซอกเยอะๆ ก็พ่นตามรูไปก่อน เล็งที่รูใช้แรงลมเหมือนเดิม แต่ว่า 0.2 รุ่นนี้มันจะให้มวลลมออกมาเนี่ยนุ่มนะคะ ไม่แรงมาก ก็คือแรงลมไม่กระแทก มันจะลมแบบนุ่มๆ แล้วก็สามารถพ่นเข้าซอกได้ดี ไม่เป็นฝุ่น ถ้าใช้ airbrush ดีมันก็จะแตกต่างกันตรงนี้นะคะ ตรงที่แรงลมที่ออกมันจะนุ่มไม่กระด้าง แล้วสีมันก็จะเรียบง่าย นี่ค่ะ พ่นง่ายเลย ลื่นมาก แล้วก็ที่ใช้ 0.2 กับงานชิ้นเล็กๆนะคะ มันก็จะไม่เปลือง เป็นการเปลืองสีด้วย จริงๆ 0.3 ก็ใช้ได้ แต่ทีนี้ก็มาพ่นให้ดูว่าถ้าใช้ 0.2 เนี่ย มันจะใช้สีน้อยมาก นี่ ประมาณนี้ เมื่อกี้ใส่ไปนิดนึง ก็เดี๋ยวมาดูว่า 20 ml เนี่ย พ่นงานชิ้นงานทั้งหมดเนี่ยได้ประมาณไหนนะคะ พ่นหมดไป 1 ขวดนะคะ 20 ml ก็จะได้ชิ้นงานประมาณสัก 70-80 ไม้นะคะ ขนาดเท่านี้จะได้ประมาณสัก 70-80 ชิ้น นี่ค่ะ สุดท้ายนี้ขอฝากสีพร้อมใช้สยามโมยิ้มด้วยนะคะ พ่นง่ายเต็มวัย ถ้าคุณได้ลองแล้วคุณจะรู้ว่าสีคุณภาพดีเป็นยังไงนะคะ ฝากด้วยค่ะ